สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเพชรอีกแล้วนะคะ
กับรถคนเก่าคนเดิมจ้า
วันนี้เราพามากินอะไร
ซุปหน่อไม้จ้า วันนี้เพชรโชว์ฝีมือ
ผักเยอะมากตอนนี้บังหน้าหมดแล้ว
หน้าเหลืออยู่ซอสองนิ้วเลยล่ะ
ไป มีไข่ต้มด้วยทุกคน ไปทุกคน ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะคะ เพชรกับรถก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
มาแซ่บๆ กันจ้า
ข้าวเหนียวกี่บาทนี่
ข้าวเหนียว 5 บาทค่ะ
ร้านไหนในตลาดไหมอ่ะ
ไม่ ซื้ออยู่เคหะ
จะไปทำไมเคหะ
ก็ไปกดเงินละเนาะ โอนเงินให้ฉัน 200 ฉันหากดอ้อมเคหะอยู่
อันนี้เป็นหน่อไม้สดเนาะ
มาจากไสคะ
อุดรคือเก่า
เดี๋ยวอันปีใหม่เขาจะไปหากินหน่อไม้สุรินทร์ที่เหลือบ่ดอก
เราไปปลูกไว้แล้วหลายต้นแล้วเนาะ แนะนำผักหน่อยสิ
ต้องเลือกที่เป็นผักแพว สะระแหน่ กาดหิน ผักนอก หอมชี ถั่วพู หลาย ยกมาเป็นสวน
เหมาตลาด อันนี้เดินมา เก็บเอาเลย
อีหยัง ดอกอันนี้บ่
มะรุม ยาระบาย
แซ่บ ผักแพวก็งามงาม หอมหิน
หอมแคบ กินแล้วเหรอ หินหินหิน
ผักแพวนะ
ลืมใส่ กินกลับเอาก็แล้ว กินอีหลีบ่
วาซาบิอีสาน
ขออนุญาตใช้มือนะจ้า ล้างมือแล้ว
ตามสบายเลยจ้า แต่ไม่ได้กินโดนแล้วเมนู
ผักนอกงามงาม มัดละ 10 บาท แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บหลาย นัวลึก อืม ขอหมอกนะแล้วมวนใส่ข้าวเอา มันเกือบจะรั่วโดงเนาะโอ้โห อืม
ครับ แซ่บ ผักหนอกก็แก้ช้ำในนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนเนาะเห็นเกิดตามบนคันแทนาไหม เพราะว่าผักอีหยัง
ถ้ากันไปซ้อนเรียน เมื่อก่อนเขาก็ชอบไปเก็บนะ แต่ว่ากินไม่เป็นหรอก ก็อยู่กับเธอนี่แหละเธอพากิน
แต่ว่าอันนั้นจะหอมกว่าเนาะ
ไหน
ที่อยู่ตามทุ่งนา
เอออันนี้เขาปลูกบอก
มันเกิดธรรมชาติ
เออแต่ว่ามันจะก้านมันจะสั้น
มันเป็นเลื้อยๆอ่ะ
อืม เชื้อ
อย่างเกาะ
มันเป็นเครือ
มันเกิดเองเดี๋ยวเนาะ
อืม มันมี รากต่อของมันก็ขึ้น
มันจะมีอีกอันนึงอะใบใหญ่ๆอ่ะ เคยเห็นไหม
ตระกูลเดียวกันนี่บอก
อืม
ผักสะระแหน่ก็งาม เป็นสะระแหน่งามๆเนี่ยพี่อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาเด้
ที่มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันใหญ่อ่ะใบใหญ่ๆอ่ะเรียกผักอะไร
บวบไอ้ใบนั้นเมืองนอกว่ะ
มันเกิดตามบ้านเขาเต็มเขามากินนะ
อืมแต่ว่าใบมันจะเขียวเข้มๆใช่ไหม
มันเกิดเอง
อืม อืมแบบ เบิดเอง
หน่อไม้ที่ไปเก็บได้สองเมนู
สาม
หืม
หมก เพราะหมกนั้นฝากมาเนาะ ลืม
กำลังจะด่าละ
เอิ้นว่าวาซาบิอีสาน
อยู่บ้านเขาก็ไม่เคยกินอ่ะ
ผักกาดเนี่ยนะ
แบบเนี้ย ถ้าได้หน่อไม้มาก็จะผัด
บ้านเธอกินอาหารคล้ายคนไทยไง
ไม่ใช่อะคนไทยอะ
คนภาคกลางอ่ะ เอะอะกะทิ
อืม ผัดใส่ไข่ก็อร่อยดี
ต้มกินกับน้ำพริกก็น้อย น้อย บ้านเธอน้อยที่จะทำ
อะไรคะ อะไรนะ
ต้มกินกับน้ำพริกก็ไม่ค่อยทำ มันจะแกงกะทิไก่
เหมือนต้มปลาบ้านเธอใส่อะไร
หอยตู
มันใช้ผักกะเพรา แซ่บปะค่ะ
ครับจ้ะ
เรียกร้อง จัดนี่จัดนี่
สมอยากฮะ
ทำไมเธอกินผักอะละอลานขนาดนี้อะรุด กินให้มันเรียบร้อยหน่อย
เริ่มหยิบบ่ติดแล้ว
มา น้อย
มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ย เบิด
เหลือไว้ทำไม
เธอไม่ตัดให้ฉัน จ้าพี่น้อง เมนูสำหรับมื้อนี้เมนูซุปหน่อไม้ เบิด แซ่บ เบิดข้าวเหนียวสองห่อ อันนี้กินแต่ผัก สำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย